วันนี้ฟาร์มไทยแลนด์จะพาทัวร์ศูนย์การเรียนรู้ครบวงจร กาแฟชาวไทยภูเขาฮิลล์คอฟฟ์
ระบบสมาร์ทฟาร์มที่เสถียรที่สุดในประเทศไทย
ฮิลล์คอฟฟ์ก็เลือกใช้ต้องฟาร์มไทยแลนด์ แล้วอันนี้คือต้นอะไรอะคะพี่อุ้ม
เป็นต้นกาแฟค่ะน้องแป้ง แต่ว่ากาแฟเนี่ยจะพันธุ์อะไรพี่ก็ยังไม่ทราบเนาะเพราะว่ารูปลักษณ์ของต้นกาแฟเนี่ยไม่เหมือนลักษณะของกาแฟทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามผู้รู้กันดีกว่าค่ะว่ากาแฟต้นนี้คือสายพันธุ์อะไรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอต้อนรับคุณนัทนะคะ
เมื่อกี้สงสัยใช่ไหมครับว่าต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พันธุ์นี้คือเป็นพันธุ์โรบัสต้านะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากทั่วไปคือภาคเหนือส่วนมากจะเป็นอาราบิก้า ต้นจะต่ำเตี้ยกว่า
ค่ะ
ส่วนโรบัสต้าจะเห็นนะครับลำต้นสูง
ใช่ค่ะจากลักษณะที่เห็นคือสูงแล้วก็ใบกว้างมาก
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วแบบนี้ในการปลูกของภาคเหนือนี่คือเราสามารถปลูกได้เลยใช่ไหมคะ
ปลูกได้ครับเป็นบางพื้นที่
อ๋อ
แต่นี่จะเป็นแปลงที่ทดลองของบริษัทฮิลล์คอฟของเราครับ
ต่อไปคุณนัทจะพาพวกเราไปเยี่ยมชมตรงส่วนไหนต่อคะ
ต่อไปจะเป็นกระบวนการรับซื้อและ process กาแฟนะครับ ที่เรารับซื้อจากเกษตรกรมาครับ
หลังจากที่ได้รับซื้อเมล็ดกาแฟเชอรี่มาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มีกระบวนการ process อะไรบ้างคะ
ในส่วนของลายผลิตนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของ wet mill นะครับ จากการที่รับซื้อเชอรี่มาแล้ว เราจะมีกระบวนการ process ตอนนี้หลักๆเรามี3 process นะครับ จะมี wet process dry process แล้วก็ honey process ส่วน wet process นี่จะใช้น้ำแล้วก็หมักไว้นะครับ dry process จะแยกเม็ดลอยจมที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วก็นำผลเชอรี่ครับไปตากเลย ล้างสะอาดเสร็จนะครับ ส่วน honey process จะเป็น process ที่เราสีโดยไม่ใช้น้ำเพื่อที่จะให้เมือกมันติดแล้วก็นำไปตากเลย ส่วน process ที่ทดลองอยู่ตอนนี้คือ and air process ก็คือหมักไว้ในถุงนะครับ ตามกระบวนการแล้วก็เอาไปตากที่บนลานต่อไปนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูลานตากกันต่อไปนะคะว่าขบวนการขั้นต่อไปของการทำกาแฟเป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็น and air process นะครับ ที่เราเพิ่งตากได้ 2-3 วันนะครับ
ตัวนี้ต้องใช้ระยะเวลากี่วันคะในการตาก
ถ้าเป็น process wet and air พวกนี้หรือ honey นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันนะครับ อยู่ที่สภาพอากาศแล้วก็ความชื้นอีกทีหนึ่งครับ เช้ากลางวันเย็นต้องมีการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีการวัดความชื้นเพื่อที่จะให้กาแฟทุกส่วนนะครับ ได้แสงแดดหรือว่าแห้งเท่ากัน
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ทำยังไงคะ
หน้าฝนเราก็จะมีวิธีป้องกันคือโดมพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อ
ครับ เราจะดันเข้าตรงนั้น โดมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดมพลังงานนี้ครับเราได้ร่วมกับกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นโดมพลังงานแรกของประเทศไทยก็ได้นะครับ โดมตัวนี้จะอยู่ที่สภาพอากาศอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าสภาพอากาศความชื้นสูง มีฝนมีลมแรงอะไรเราก็จะดันเข้าโดม ไม่เป็นการแยกเกรด จะได้เป็นกาแฟสารออกมา
ค่ะ
ตอนนี้ของเรามีอยู่ 5 เกรด
เกรดที่ดีที่สุดก็คือ
เกรดที่ดีที่สุดในตอนนี้คือตัวนี้ครับ
อ๋อ A
ทำไมตัวนี้คือชื่อแตกต่างจากตัวอื่นเลยล่ะคะ
เป็น peaberry ครับ มันจะเป็นเมล็ดที่เหมือนเมล็ดที่เต็มอะครับ ส่วนเมล็ดอื่นจะดูสังเกตได้จากตรงนี้จะเป็นครึ่งซีก อันนี้จะเต็มกลมเต็ม
ที่นี่ต้นกล้วยเยอะจังเลยค่ะพี่อุ้ม
นั่นสิคะน้องแป้ง ทำไมเยอะจัง
เราเห็นต้นกล้วยปลูกเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ต้นกล้วยนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรคะคุณเบียร์
ต้นกล้วยตรงนี้เนี่ยเราปลูกในพื้นที่ของโรงงานฮิลล์คอฟฟ์เองนะครับ กล้วยที่เป็นแปลงทดลองปลูกจากกล้วยที่เรา tissue culture ขึ้นมา
ค่ะ
คือความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการผลผลิตที่เป็นลูกผลใหญ่ความหวานน้อยลงนะครับ ในกลุ่มของกล้วยเนี่ยเราจะมีกล้วยเคลือบกำลังจะขยายในส่วนของการแปรรูปกล้วยในทิศทางที่เป็น zero waste นะครับ เราอาจจะมีทิศทางที่ทำเกี่ยวกับแป้งกล้วยนะครับ ในส่วนของลำต้นก้านใบต่างๆเนี่ยเราจะมีการทำภาชนะรักโลก มีผลผลิตกล้วย แล้วก็ทุกส่วนของกล้วยเนี่ยจะไม่ทิ้งเลย
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าทาง hillkoff เนี่ยให้ใช้ระบบปฏิบัติการสมาร์ทฟาร์มน้องแป้งคะ hillkoff เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการสมาร์ทฟาร์มของที่ไหนคะ
จากฟาร์มไทยแลนด์ค่ะทุกคน แล้วที่ฮิลล์คอฟฟ์เนี่ยใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มจากฟาร์มไทยแลนด์เป็นไงบ้างคะคุณเบียร์
เริ่มจากทาง hillkoff นะครับได้นำระบบสมาร์ทฟาร์มของฟาร์มไทยแลนด์เข้ามาใช้เนาะก่อนหน้านั้นเรามีปัญหาเรื่องของแรงงานที่จะต้องมารดน้ำนะครับหรือว่ามาเปิดสปริงเกอร์นะครับแล้วก็นั่งรอนะครับแต่คราวนี้เนี่ยใช้ระบบนี้ก็คือการเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับหรือจะสั่งการโดยการวัดความชื้นในดินนะครับเมื่อความชื้นในดินต่ำเนี่ยระบบก็จะให้น้ำโดยอัตโนมัติ
เป็นการประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดเวลาให้กับที่ฮิลล์คอฟฟ์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระบบสมาร์ทฟาร์มที่เสถียรที่สุดในประเทศไทย
ฮิลล์คอฟฟ์ก็เลือกใช้ต้องฟาร์มไทยแลนด์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เที่ยวชมศูนย์การเรียนรู้ฮิลล์คอฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนุกแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะทำให้เรารู้ว่ากว่าจะได้กาแฟหนึ่งแก้วที่มีคุณภาพมาให้เราชิมเนี่ยต้องผ่านกระบวนการแล้วก็มี story อย่างไรบ้างค่ะ
ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์กาแฟชาวไทยภูเขาจากฮิลล์คอฟผลิตภัณฑ์อื่นๆของฮิลล์คอฟนะคะ ก็สามารถติดตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ
EP หน้าเราจะพาเลี้ยวไปเที่ยวกับฟาร์มไทยแลนด์พาไปทัวร์ไปสนุกกันที่ไหนเนี่ย ต้องติดตามชมค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ